อุ้ยนี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นเสียงโดย
รู้เลยว่าเป็นใครอ่ะ โอ๊ย
ตบมือทุกคลิปเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟุกอยู่กับใครอ้าว
แบมค่ะเมฆฟ้าค่ะ
อามครับ
ใบมิ้นค่ะ
สปายครับ
วันนี้เรามา react Treasure กันก็คือเป็นเพลงอัลบั้มเต็มชื่อเพลงว่า
My treasure
My
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเหมือนเดิมเป็นหลักการเดิมที่กว่าเราจะได้ดูกันนั้น กว่าเราจะรวมตัวได้ขนาดนี้ ก็คือพอมันเป็นบั้มเต็มเนาะก็เลยพยายามแบบดึงคนนู้นคนนี้มาให้เยอะที่สุดตอนนี้มันมันนั่งสั่นอยู่ น่าจะมีความตื่นเต้นก็เลยเข้ามาเออวันนี้ก็เลยแน่นเฟรมสักนิดนึงไปดูกันเลยไหม ทุกคนอยากดูแล้วแหละไว้เดี๋ยวเมาส์กันช่วงหลังแล้วกัน
ตาย
เอาอย่า <laughs> ทำให้รู้เนี่ยแล้ววะ
โอ้ย โอ้ยเปิดมาด้วยเยดำว่ะ
ดีมาก
เป็นนางเปิดตลอดกาล
จริง
ว้า
น้องเสียงเป็นหนุ่มขึ้นเนาะ
จบมต้นแล้ว
เนี่ยฉันชอบตอนนี้มากเลย
อ่า
โอ้ยพี่สองว้า รออ่ะ
โอ้ย
พี่เสือ
อะไรอ่ะ
อย่าออก
เออคอยดึงมันไว้ เดี๋ยวนี้เป็นรักใจยอกอ่ะ
โอ้ยหนุ่มดอกไม้ที่ใฝ่ฝัน
เออ
นึกถึงเพลงนี้
Going crazy
เออ
โอ้โห
อุ้ยดีมากเลยอ่ะ
ไอ้บัวลอยเผือกอ่ะ
พอพอ
อุ้ยดีมากสุดม่วง
น่ารักอ่ะ
ดูลูกเต้นอ่ะ feel เหมือนแบบลูกไปประกวดเดอะสตาร์แบบลูกร้องเพราะอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ดีมากเลย มันอยู่หน้าจอเนาะรอดูลูกหน้าจอเนาะ
เออ
แต่ถ้าคุ้นๆนั้นอะ
จริง
อ๋อท่อนเมื่อกี้มันดีนะ
ดูแบบกรุบ
อืม
แต่ เอ็ม วี น่ารักอ่ะ
อืม เอ็ม วี คือเป็นแบบ นี่คือ treasure ที่ใฝ่ฝัน
เออ Treasure Effect ของแท้อันเนี้ย
จริง โอ้ยรูปหัวใจ
เนี่ยชอบน้องที่แบบว่าเวอร์แบบสดใสแบบเนี้ย
โอ้ ยา แต่ยอกดีเนาะ
จริงโอ้ยมันมีซีนนั่นยังอ่ะที่มันเหมือนใน teaser อ่ะ
อุ้ยบางเยอุ้ย บางเยดัมคือ
มายดำ
ได้เยอะนะ
เด่นมากเลยอ่ะ
เออ
ดีมาก
อุ้ย
อุ้ย
มากก็แต่ใจ
ขนลุก
อุ้ยนี่ไงซีนเหมือนใน
เออใน teaser
ชอบอ่ะ
นี่ไงเสียงดังเลยน้องปิดหูเลย
เออ
ขอโทษ
แต่แมสโควิด
อุ้ยโควิดหรอ
อุ้ยโควิดเวอร์
เออ
เหมือนเพิ่งเห็นจีฮุนเอ้ยจุนกโย
หล่ออ่ะ
มาใส่สวยว้า
โอ้ อะไรอ่ะ
วิงคือวิงคือ
เอ้ยไม่ได้เปิดคำแปลเลยอ่ะ
อืม อืม โวโค
เยดำ ad-lib เหรอ
อืม
โอ้ยจองอูน่ารักมากเลยอ่ะ
มันโตอ่ะ
โอ้ย
เมื่อไม่แบบว่ามันมันยังมันยังเป็นโตที่แบบว่าดูน่ารักอ่ะ
จริงโตที่แบบโอ้
โอ้
สมวัยอยู่นะ
ยน่ารักมากเมื่อกี้
อืม เอ๊ะ
อุ้ยนี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นเสียงโดยอง ใน teaser อ่ะ โอ้
อุ้ยแล้วอันนี้ยังสวยเลยอ่ะ
อุ้ยสวยอ่
ย
เออ
ะ
ดีอ่ะ
เลิศเลิศดีมาก
หยุดก่อนอย่าเพิ่งเออต้องขออีกรอบอ่ะ
อีกรอบ
เดี๋ยวก่อนขอเปิด
ไม่ได้ฟังเพลงเลยเมื่อกี้
เออเออไม่ได้ฟังเพลงเลย
ดูหน้า
ดูหน้าอย่างเดียวเลย
เนี่ยที่ทำการบ้านมาเขาบอกว่าเพลง
ท่อนท่อนที่เดินมากันกับเจ
อ่ะอ่ะ
เนี้ย ความหมายอ่ะชีจะเป็นแบบว่า feel แบบให้กำลังใจโลก
ใช่คือหลายๆอย่างอะไรอย่างนี้
อ่า
เอ่อเหตุการณ์แบบอะเนาะปีสองพันยี่สิบที่ผ่านมา
ถูกต้อง จริงก็คือจากตัว เอ็ม วี ก็คือมีหลายอย่างอย่างที่เป็นรูปยิ้มอีตาสองข้างอะไรเงี้ยเหมือนใน teaser ที่มันเป็นรู่ปแบบหน้าบึ้งก่อนแล้วก็เป็นรูปยิ้มอะไรแบบนี้ก็คืออย่างนั้นแหละถือว่าชัดเจนเหมือนเพลงนี้มาช่วยแบบฮิวอ่ะฮิวคนอื่นฮิวแฟน
เออ ใช อ่าเป็นรูปยิ้ม ก็เออฮิว
อืม
คลับด้วยฮิวโลกอะไรอะไรอย่างนี้ด้วย
เออ
แต่ว่าสดใสขึ้นมาก
แมน
ใช่
น่ารักมาก
เป็นเป็น
จริง
จริง
TREASURE ที่เขาบอกว่าเขาจะเดบิวต์มาเป็นหนุ่มดอกไม้อ่ะ
น่ารัก
เอออันเนี้ย
อันเนี้ยได้
กว่าจะเจออันนี้จริงๆ
เป็นในแบบที่เขาหลอกเรามา
<laughs>
ไม่แต่ที่ผ่านมาก็คือปังไง
ก็คือปังไง
เออแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้จะสดใสกว่า
เออ
boy อีกอะใช่ปะ
อืม
อืม
โอ้ I
โคตรอะโคตรของโคตรสดใส
อันนี้สดใสมาก
I love you ก็คือหลบ
เออขออีกรอบมา
ดื้อเนาะ
เห็นป้ามันก็เป็นอะไรอย่างงี้ไง
ดีมากเลยอ่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่เลยนะ โอ้ยเป็นหน้าเบิ้งเหรอ
ดีเนาะ เพลงเดี๋ยวค่อยไปฟังขอดูหน้าผู้ชายก่อน
โอเค เนี่ยหล่อมากเลยอะ
แต่เพลงเพอมากเลยนะ
จริง เนาะนี่ว่ามันฟังสบายดีอะ
เนี่ย
อ่าเพลงนี้จะเข้าไปอยู่ใน list อีกหนึ่ง
ใช่เป็น playlist แบบวน
จริงต่อจาก Orange โอ้ยพี่เสือ
เนี่ย
มาริโอเมื่อกี้
น่ารักจังเลย
โอ้ยเนาะ
ไม่รู้เลยว่าเป็นใครอะ
แต่ท่านี้แบบน่ารักมากเลยอะ
โอ้
หล่อมาก
ใจยอก
อืมอ่ะ
โอ้ย
โอ้โ
นี่ไงเหมือนแบบว่า
สาลี่
ห
นางแบบฉีกข้อสอบอะไรเงี้ย
เอา
อืม
นี่
พวกเธอก็ลองทำบ้างนะ
<laughs>
ลองดู
ไม่รอด
เออถามว่าทำตามใครนี่ไง
หนุ่มดอกไม้
เนี่ยอันเนี้ยดีมากชอบมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยน่ารักเนาะ
ฉาก เขาบอกว่าทั้งหมดอะเกือบทั้งหมดเป็นฉากจริงเด้อ
โอเคก็ปกติแหละเนาะเออ
วาย จีอะเนาะที่ทำฉากจริงตลอดเลย
อันนี้ก็คือ ใหญ่มากเลยนะเอาจริง
เหมือนจากไอศครีมเลยอะด้านข้างอ่ะ
เออ
ๆวนๆกันเออก็วนๆหน่อย
เออได้ วนๆแม่ เขาเรียกอะไรนะ
น่ารักเนาะ
คนก่อสร้างคนเดียวกัน
อืม
อ๋อ เนี่ยชอบมากเลยอ่ะ
แต่เมื่อวานโดนแกงเยอะมากเลยรูปสูตรม่วงอะ
ทำไมอ่ะ
ที่มันเป็นแบบหนุ่มดอกไม้นั่นแหละโดนแกงอะ
อ๋อ เออจริงโดนแกงจริง
เออ
เรานี่เหรอ
เออ เต็มไปหมดเลย น่ารักอ่ะ
น่ารัก จริง
ลูกเนี้ยน่ารักจริงๆ
อืมเนี่ย
ฮารุโตะนี่คือแต่งให้คิวก็ยังหล่อเนาะ
เออเนาะ
จริง
กบไม่มี
น่าเล่นซีรีส์อะขอเธอนะ
จริงสักสักหนึ่ง
จริงสักเรื่องอ่ะ
เออ
จองวานอ่ะก็เล่นได้นี่ว่า
จริง ก็คือแม่งเนี่ยสิบสองคน
อ๋อ
ได้ทุกคน
คนละเรื่องมาเลย
ใจเย็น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 
โอ้ หล่อมาก
อุ้ยชุดนี้ดีอ่ะ
ซีนกูเก่งขึ้นมา
เซตนี้ดีอ่ะ
โอ้ยดูยง
อืม
น่ารักเนาะ
เนี่ยชอบตอนนี้มากเลยอ่ะ อย่าทำแบบนี้
shipper แหละ
เออ
ใจ ship อ่ะใจคน ship อ่ะ
เป็นแบบไอ้นี่
อยากถ่ายให้เห็นเท้าพี่ฟูเมื่อกี้
service แฟนคลับ
มันเก่งอ่ะ
เก่งเวอร์
อ๋อเมื่อกี้แบบว่าพ่อแม่ตีกันป้าใช่ป้าแล้วอุดหูอะไรอย่างงี้
อ๋อนี่ไง อิงสถานการณ์แบบโควิด
ก็คือเป็นเพลงให้กำลังใจแหละเอ้าเปิดซับมาแต่ว่าไม่ได้ดูเลยนะ
เออ <laughs> ดูแต่หน้า
เออ
นี่ไงบอก never give up
อ๋อ
โอ้ยบางยาดำอ่ะ
ad-lib
ที่แบบ
ad-lib ชั้นสูงอีดอก อุ้ยมีคำหยาบ
ไม่ทันแล้ว
นี่ดีมากเลยอ่ะฉากนี้ เนี่ยอันนะชอบมากเลย
ดีเนาะ ฉากอะ
เนาะอันนี้ดีอ่ะ
โอ้ย ดีเนาะโอ้
อันนี้ยังสวยเลยอ่ะตอนจบอ่ะ
จริงชอบตอนจบมาก
ชอบชอบเปลี่ยนก็ดี
เออประมาณนี้แหละ
อยากให้มีคอนเสิร์ตอ่ะ
อุ้ย
โอ้ย
อืม
นี่ไงทุกคนก็คือช่วงนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยอย่างที่เทเชอร์บอกเหมือนมาให้กำลังใจต่างๆนะก็คือ
เฮ้ย
อืม
เราต้องมีชีวิตรอดเพื่อไปคอนเสิร์ตน้องให้ได้
ใช่
นะทุกคนประมาณนั้นแหละก็เพลงนี้เหมือนเป็นเพลงให้กำลังใจก็คือรู้สึกว่ามันน่ารักมาก
ใช่
เอออยากไปคอนเสิร์ตเหมือนกัน คอนไหนก็ได้ตอนเนี้ย ขอให้มันหายเถอะเนาะ
ไม่เหมือนเดียว ให้มีคอน
ก็มีเทเชอร์มาให้กำลังใจแบบนี้เพลงก็ไปฟังเอาละกันอันนี้มากรีดผู้ชาย
เมื่อกี้ให้ดูเฉย
เพลงดี
อะไรเปิดคำแปลยังไม่
ไม่
เออ
ได้ดูเลยดูแต่หน้า
เพลงดี
ดีจริง
ดูแต่หน้าอย่างเดียว
เอา
คือแบบว่าเหมือนรูปที่เขาลงโปรโมทใช่ไหมสิบสองคนอ่ะก็คือเหมือนมีประโยคแต่ละประโยคแบบคอยให้กำลังใจอย่างนี้มาบอกอยู่แล้วก็คือเรารู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่คอยให้กำลังใจทุกคนตั้งแต่เขาเริ่มโปรโมทแล้วแล้วก็มาธีมสดใสต่างๆแต่เหมือนรูปโปรโมทอ่ะ
อืม
mood มันเยอะไปหน่อย <laughs> ก็เลยแบบเดาไม่ถูก
ว่าจะออกมาเป็นยังไงวะ
จนแบบเออจนมาแบบสองวันที่แล้วอุ้ยสูทม่วงอ่ะก็ยังมีให้เห็นถ้าสมมติว่ามีสูทม่วงมาแต่มันไม่มีให้เห็นก็คืองงก็จะงงแต่นี้ยังมีให้เห็นบ้าง
เออ ก็ก็รู้สึกรู้สึกดีกับ เอ็ม วี นี้เพราะว่าแบบตอนแรกก่อนที่จะเดบิวต์ว่านี่คาดหวังว่าชีจะมาใน เอ็ม วี mood นี้เออเขาก็แบบโปรโมทมาว่าอ๋อเนี่ย Treasure จะทำออกมาใน mood นี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแต่แบบพอมาตอนแรกพอมันเป็นเพลง boy ใช่ไหมมันก็จะแบบอุ๊ยมีความหลุดจาก Going Crazy ไปนิดนึงแต่เพลงนี้เรารู้สึกแบบพระมหาแบบมิชากา
เออ <laughs> อุ้ยแต่ว่าเหมือนเพลงเนี้ยเขากลับมาจริงๆที่เหมือนตั้งแต่ปล่อยไอ้นั้นปะเป็น
อืม
Treasure Effect อ่ะก็คืออันเนี้ยดูเป็น
เออ
Treasure Effect ของจริงเหมือน่แบบเหมือนเขาสามเพลงที่ผ่านมาคือเหมือนแบบค่อยๆโตไปเหมือนค่อยๆแยกทางออกไปอย่างอื่นอ่ะแล้วก็กลับมาสู่
ใช
Treasure Effect ได้จริงๆจริง Treasure Effect ที่ดีก็คือต้องวงเงินบัตรเต็มนะจ๊ะแบบนี้
ใช่เหมือน ใช่ เป็นการ celebrate เออ Rookie of the Year ให้น้องๆด้ว่
ใช
อ่
ถูกต้อง
ย
า
มีงานอะไรก็อย่าลืมไปโหวตด้วยนะครับทุกคน
ชอบท่อนไหนเป็นพิเศษไหมคะ
อุ้ยไม่ได้ฟังเพลงเลยตอนนี้
เอาจริงไม่ได้ฟังเพลงเลยอ่ะ
อ่ะฉากใน เอ็ม วี ฉากไหนเป็นพิเศษ
ใจยอกแต่เมนจองอูแล้ว
ฮารุโตะ
ใจยอกอะฉากที่ยิ้มออกมา
ที่ ที่ต่อจากไอ้นี่ปะจองอูเหรอใช่ปะแล้วก็น้องยิ้มออกมาเลยที่
เออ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 
ที่ที่อะไร
ที่แบบอยู่ดีๆก็เปิดออกมาแล้วยิ้มเลยอะ
เออที่ พอแบบตัดภาพจากจองอูไปแล้วก็เป็นแจยอกยิ้มเลย
ใช
อ๋อ
อันนั้นก็คือกรี๊ดสองรอบเล่ยดูสองรอบคือกรี๊ดสองรอบ
จริงมันแบบ
นี่ไงเรามีการฟังแฟนคลับนะว่าแบบอุ้ยเขามีการปล่อยคู่
ปัก
ship ออกมาให้ดูหนึ่งคู่
เออ
ฉากที่แบบกอดคอกันออกมา
เอ
เออ
อก็คือแบบตอบสนองซะหน่อยเดี๋ยวนี้ก็คือเหมือน yg แบบไม่รู้ว่าเขาเก็บ research จากแฟนคลับอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าเหมือนหลายๆเรื่องอย่างเนี้ยเขาก็พัฒนาขึ้นเหมือนฟังเสียงแฟนคลับมากขึ้น
เออ ใช่
ไม่รู้เรื่องคู่ ship ใดๆไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อะไร
ไม่รู้เลย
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 แต่ว่าหนูชอบอีฉากที่แบบอยู่บนเค้กอะ
อ
อ๋อเอือซีน
ม
น่า
นั้นก็น่ารัก
แล้วก็เป็นร่มยิ้มอยู่ข้างล่าง
รัก ใช่นะซีนนั้นน่ารักมาก
เออ ซีนนั้นน่ารักชุด costume อะไรเงี้ยตอนที่เต้นรวมกันสิบสองคนซีนนั้นก็น่ารักเออรู้สึกว่ามันน่ารักดีอันนี้เมน
อ่าอ่าน่ารัก
มาชิใครกระเถิบเข้ามา
มาชีน่ารักมาก
แต่มาชิเหมือนจะเข้ามาแค่ซีนนั้นปะใช่ปะ
แค่ท่อนของ
เออ
ที่เด่นๆเหมือน
นาง
เออ
ท่อนของนางท่อนนั้น
เห็นถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีประมาณสองซีน
แล้วก็โผล่มาตอนตอน
เออ
ตอนเกือบจะจบ
จะจบอะที่
ใช่
ใช่
เต้นกัน
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าหล่อนไม่ค่อยโผล่มาเท่าไหร่
ใช่
แต่เพลงนี้แบบเยดัมปังมาแบบปังปัง
ใช
เออ่มาแล้วดูร้องเยอะด้วยแล้วซีนเยอะ
เออซีนเยอะ
ลองเยอะ
จริง
จริง
ขึ้นแล้วท่อนสุดท้ายเหมือนจะแบบว่าไม่ใช่เยดัมคนเดียวป่ะมีจองอูด้วยกันสอง
อืม
เออมีข้างหลังมาด้วย
คน
ช่วยกันแอดดิก
เลิศ
ท่อนหลังแบบดีมาก
ไม่แต่เอาจริงๆป่ะเมื่อกี้อ่ะคือไม่ได้ฟังเพลงแล้วก็ไม่ได้ดูฉากเลยอะดูแต่หน้าที่ที่ถามว่าชอบฉากไหนชอบฉากไหนอ่ะไม่รู้
ที่ ก็เลยตอบไปแค่ว่าตอนที่แจยอกยิ้ม
ก็เออเออ
เพราะบอกไม่ได้ว่าท่อน
ถ้าถาม ถ้าถาม
เพราะ
ไหน
เออถ้าถามก็จะบอกว่าก็ชอบชอบทั้ง
เออเพราะดูไม่ได้
เอ็ม วี เลย <laughs> เพราะว่าดูแต่หน้า
ถูกต้องก็คือถ้าคาดหวังให้เราแบบมานั่งวิเคราะห์ เอ็ม วี ก็ไม่ไม่มี เพราะว่าดูแต่หน้าอย่างเดียว
เป็นการแบบว่าโอ้ยคนที่เปิดเข้ามาดูโอ้ยจะได้รู้ว่าอ๋อมีคนกรี๊ดเหมือนเราอยู่นะ
เออแบบ เออ ประมาณนั้นเมื่อกี้เป็นเพื่อนกันแบบนี้ อันนี้แบบ อ่ะ main rap ซะหน่อยสิ
เออ
ยังไง
ฟังไม่ทันเหมือนกัน <laughs> เอาดี
ไม่แต่ว่ารู้สึกว่าพอแบบท่อนที่แบบท่อนซอกท่อนฮารุโตะอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบมจะเงียบนะ
ๆอ่าใช่
เออใช่
พยายามฟัง
ฟังใช่โอ้ชอบฟังอะ
แต่ฟังไม่ทัน
ถ้าถามว่าชอบซีนไหนที่สุดก็คือชอบฮารุโตะเมื่อกี้ต่อไปเพราะอะไรอ๋อเมนเมนฮารุโตะ
อุ้ยแต่ว่า
นี่ไงมันจะ
ต้อง
โต
มีอยู่ฉาก
ชม
ชุดแดงอ่ะดีจริง
ที่ที่อยู่ในอ่างอาบน้ำอ่ะ
ดีดีมาก
อ๋อใช่
เออต่อชุดแดงอ่ะดี
ใช่ไหม
ก็ใช่ไงก็ใช่ไง
จริง ลุคนั้นน่ารักมากเออ
ท่อนท่อนที่เป่ากลองอ่ะ แต่ว่าเขามาสามคนเรียงกันอีกแล้วนะ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็อย่างนี้แหละ แต่ก็ยังรู้สึกว่า mood เพลงอะว่าพอจะไปแรปอะก็จะเปลี่ยน mood ไปนิดนึง ถูกปะเหมือนจะเปลี่ยน
ใช่
beat ไปนิดนึงอะไรเงี้ย
แต่เพลงนี้รุนแรงน้อย
แต่แต่แรปน้อยใช่
จะเริ่ม
เออ
กำลัง
น้อย
เพลงนี้แร
จะบอกว่า
กว่า
ปน้อย
แรปแบบน่ารัก
ปกติ
เออ
เออเป็นกรุบกริบ
อืมเอาไปเยอะแล้ว
เออเออ
อืม
เนาะ
เออเออเหมือนแบบเราก็อยู่สามคน
อืมอ่าใช่ แรปแบบน่ารัก
เออ ประมาณนั้น <laughs> เออ แบบ เดี๋ยวก็แบบเปิดมาแรป
อืม
แรปแล้วก็พักร้องนิดนึงไว้พักฮุกซะหน่อยแล้วก็ไปแรปอะไรแบบนี้เออ
จริง จริง
แต่เพลงนี้ก็แต่รู้สึกว่าเพลงเนี้ยฟังสบาย mood ฟังสบายใช่ไหม
จริงใช่ใช่ใช่
มันฟังง่าย
เหมือน feel Orange เลยแต่ว่าเร็วกว่า
ใช่ฟังง่าย
เออแล้วดูจะเป็นแบบน่ารักน่า
เออใช่ใช่ใช่
แบบ
รักอะไรอย่างเงี้ย
come to me
ใช่
เออคล้ายๆ
เออเออ
เออ
แบบนั้นโอ้ยนี่ก็ชอบนี่ชอบ
เออเออเออ
feel นั้น
แต่แบบ
นี่ก็เลยชอบแบบนี้
รู้สึกว่าการเกลี่ยซีนของแต่ละ member ยังไม่ค่อยดี
เออเออใช่ อันนี้ก็คือเป็นปัญหามาตลอด
ของวงที่ member เยอะ
ใช่ แล้วคือเหมือนแบบว่าไม่รู้ว่าจะชูคนไหนดี เพราะว่าร้องก็คือได้หลายคน
อืม
dance ก็คือได้หลายคนอะไรเงี้ย
อืม
อ่าใช่ใช่
ก็คือเป็นปกติแหละ ก็เข้าใจเขานิดนึง
member มันเยอะอะเนาะ
อืม
อืม ด้วยความที่ member เขาเยอะ
ผัดกันเด่นแต่ละเพลงเอา
อุ้ยแต่
ใช่ เอออะไร
แอบเห็น
เออ
อืม
แอบเห็น
แถมเห็นอะไร
แอบอะไร
แอบเห็นที่มันถึงปีสองพันยี่สิบแปดอ่ะ
หืม
อ๋อ ที่เป็นดาวไอ้นั่นใช่ปะ
เออคือเออใช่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 
อ๋อ
เออเออเออ
ไอ้วิงวิงอ่ะ
เออ
แล้วหนูจะแก่ก่อนไหมอะ ถามว่า
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แต่ว่า
ไม่มีแรงกรีดแล้วตอนนั้น
เออ
ก็ไม่ คือถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
มันจะคำคำแค่ปีละ
ไม่ได้ดู
ครั้งใช
ครั้งเออ
ปีสองพันยี่สิบแปด
่
ไม่เหมือนเขาแบบดูจากไอ้นี่ไง
แยกแบบอืม
หน้าปกหน้าปกของอัลบั้มอ่ะ แล้วมันมีดาวดาวสิบสองดวงใช่ปะแล้วเขาก็ไล่แบบเหมือนแบบสามครั้งมันติดกัน
ว่าจะ comeback
เออเป็นของปีที่แล้วแล้ว
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ใช่มีสองใช่
ปีนี้แบบมีสองดวงติดกันเออ
อ๋อ
อืม
อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพอปีอื่นอ่ะมันเหมือนแบบคำ
อ๋อ
มีปีละดวง
แค่ปีละครั้งอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบนั้นนานไปหน่อย
อ๋อ
ไม่โอเค
น้อยอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา
ไม่โอเค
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 อย่าเป็นแบบนั้น
อย่าหาดองกัน
เออ อย่าเป็นแบบนั้นนะจ๊ะทุกคน แล้วก็อัลบั้มรอบนี้ก็คือมีเพลงใหม่เหมือนมีเพลงใหม่มาสามเพลง มีเพิ่มมาสามเพลง
อืม
แล้วก็มี อยู่พูดติดติดขัดขัด <laughs> ตื่นเต้นอยู่
Going
Going
มี Going
crazy
Crazy
Crazy เพราะว่าเมื่อวานมันมี stage ด้วย
ใช่แล้ว
อ๋อ
เออ นี่ดูแล้วร้องไห้เลย
เลย
Going
นี่ยังไม่ได้ ดู
คิดถึงน้อง
Crazy stage น้องอ่ะ
เลย
น้องโต
อ่ะ
อ่ะ
เออรีบไปดูเลยนะจริง
คิดถึงน้องอ่ะอ้ยากให้มีแบบทำ
โอ
เอ็ม วี สักหน่อย
ถูกต้องแล้วทุกคนเอออยากให้อยากให้
อยากมีคอนเสิร์ตตอนเนี้ย
ไม่แต่ว่าแต่ว่า stage stage งานรับรางวัลอันนี้ว่าติดอยู่นิดนึงเรื่อง
มี stage อีก อยากให้มีเอ็ม วี ด้วย
costume นี่ว่าทุก stage อะมันเหมือนเป็นไปโชว์เพลง เอ็ม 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 เพลงเดียวอะ
ใช่
อ่าใช่
อืม
ใช่ถูก
ไม่เปลี่ยนชุด
มันเป็นเพลงล่าสุดไง
คอสตูมมันเข้ากับ เอ็มเอ็มเอ็ม
เออ ก็เป็นแบบช่วงโปรโมทเพลง
อ่ะ
มันเข้าใจได้เนาะ
ด้วยไงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องรอดู stage ว่าจะเป็นอะไรยังไงต่างๆ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามน้องๆด้วยนะจ๊ะทุกคน ก็ อย่าลืมไปฟังเพลงน้องอย่าลืมไปดู เอ็ม วี Original Official ของน้องด้วยนะจ๊ะทุกคนแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกด Subscribe ช่องโฟกัสด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืมติดตามน้องๆนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย